ทำไม omicron พาระบาดในรอบที่ 5 นะในปี 2022 นะครับ ปีหน้าก็เหลืออีกไม่กี่วันนะทำไมผมถึงมั่นใจว่ามันจะพาโรคระบาดเนี่ยระบาดอีกรอบนึงนะครับ ก็มาดูตัวเลขกันเลย ทีนี้สิ่งที่เราจะต้อง สนใจก็คือ เราต้องเข้าใจระบบ Natural Selection ก่อนนะ จริงๆแล้วเราเอามาทำระบบ AI เนาะที่มันเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะ ยีนที่แข็งแรงกว่านะจะต้องเป็นยีนที่อยู่รอดนะแล้วก็ทำลายตัวที่อ่อนแอนะครับ omicron เนี่ยยังไงก็มาแทนเดลต้าซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดลต้าเนี่ยร้ายกาจแค่ไหนนะครับและก็การพัฒนาของมันนะมันคือการเกิด mutation อ่ะการ mutation ก็คือการทำให้ตัวเองเนี่ยเหนือกว่าตัวเก่าให้ได้นะ mutate ไปเหมือนกับมนุษย์กลายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูหนัง X-Men ก็จะเห็นนะว่ามนุษย์กลายพันธุ์เป็นยังไงนะครับก็จะมีลักษณะพิเศษเนาะ และก็ omicron เนี่ยจากตัวเลขนะ7วันที่ผ่านมาจากวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 เนี่ยนะมันก็สามารถเพิ่มผู้ติดเชื้อไปได้ 841,000 คนนะครับ หรือว่าเพิ่มจากเดือนก่อนเนี่ยถึง 49% นะและทั่วโลกเนี่ยติดไปแล้ว 1.44 ล้านคนนะครับก็เป็นการทุบสถิติของเดลต้าแน่นอนนะครับแล้วก็ยังไง ประเทศไทยก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วยังไงก็ต้องระบาดนะครับแล้วก็หลังจากที่เรากำลังที่จะเฉลิมฉลองในปีใหม่นะครับก็ทำให้การระบาดมันเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะ และรัฐบาลก็ไม่ได้สั่งปิดแล้วครับเพราะว่า ปิดไปก็เท่านั้น นะมันก็ต้องยอมรับเนาะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ร่วมกับตัวเชื้อตัวนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นประชาชนเนาะเราก็มีทางเลือกนะครับ ว่าสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือ สวมหน้ากากนะเว้นระยะห่างนะแล้วก็อันดับ3ก็คือฉีดวัคซีนนะครับ เราก็ต้องคิดเนาะว่า ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่สั่งปิดนะหรือว่าไม่ได้สั่งแบบให้ยกเลิกงานเราก็ต้องไม่ไป นะเพราะว่าการไปเนี่ยมันก็คือความเสี่ยงละ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในบ้านเนี่ยเราอยู่กันหลายคนคนที่ไปแล้วก็กลับมาก็จะเป็นคนที่แพร่เชื้อนะครับซึ่งอย่างผมอะผมไม่ติดอยู่ละผมรู้เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนเลย นะแล้วก็เวลาที่เราออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเราก็พยายามรักษาระยะห่างนะเล่นกีฬาก็ห่างๆนะเล่นกีฬาก็อยู่ในทะเลอยู่ในทะเลคนเดียวมันก็ไม่ติดอยู่แล้วจริงไหม โอกาสที่จะติดของผมก็จะมาจากการที่ไปกินข้าวแค่นั้นนะครับไปกินข้าวแล้วก็อาจจะไปเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครมีเชื้ออยู่ถูกป่ะเราไปนั่งใกล้ๆแล้วก็ติดเชื้อมามันก็ขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาแล้วก็ดวงแล้ว <laughs> ว่าเรา เรามีความแบบความซวยแค่ไหนนะ <laughs> ว่าเราก็ไม่รู้แล้วตอนนี้คือแบบมันก็ไม่มีใครรู้ว่าจะติดเมื่อไหร่นะก็ต้องดูแลรักษาระยะห่างเอาเองนะครับอย่าไปที่ที่มันมีคนเยอะ นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะต้องพยายามให้เราติดเชื้อเนี่ยช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับแล้วก็พยายามฉีดวัคซีนถ้าเกิดว่าสามารถที่จะหาได้นะครับตอนนี้ผมก็ฉีดแอสตราไปละ2เข็มนะก็รอเข็ม3เป็นไฟเซอร์อยู่ นะ ก็น่าจะหลังปีใหม่แล้วล่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ถูกจองเนาะของมันมีน้อยกว่า คนต้องการมากกว่านะก็ต้องมาแย่งกันนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่ารักษาระยะห่างได้นะคุณก็จะรอดนะครับ ผมคิดว่านะมกรา กุมภาก็จะเป็นช่วงระบาดอีกรอบหนึ่งนะเริ่มระบาดใหม่นะมีนานะอาจ จะเบาลงก็คือหลังเมษาไปแล้วนะครับ ผมว่าก็ตอนนี้นะเราก็มีความรู้ในเรื่องของโรคระบาดกันมากขึ้นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถติดเชื้อกันทางอากาศได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งนะว่านั่งคิดแล้วว่าเราจะอยู่รอดจากตรงนี้ยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามครับว่าผมจะมีอะไรมานำเสนออีก